สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับสำหรับHONGFEI-นะครับ ช่องสาระเรื่องพืชนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องไปดูพืชชนิดหนึ่ง อยู่ในแถบป่าภาคอีสานเยอะนะครับ เยอะ มีชื่อว่าลูกกอป่านะครับ ภาษาอีสานจะเรียกหมากกอนะครับ แต่ภาษากลางๆเขาจะเรียกลูกเกาลัดนะครับ เกาลัดป่านะครับ ไปดูกันครับว่าเกาลัดป่า มีต้นยังไงนะครับ ลักษณะต้นไปดูกันครับ นี่ครับมาดูกันครับ นี่คือต้นเล็กของเขานะครับ เพราะว่าผมหาต้นใหญ่ไม่เจอนะครับ เอามาดูต้นเล็กนะครับ นี่นะครับเกาลัดป่าตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ นี่นะครับ แดดส่องสวยเข้ามานะครับ มาดูใบของเขาครับ นี่ครับ ใบของเขานะครับ มีลักษณะแหลมเรียวยาวนะครับ ใบของเกาลัดป่านะครับ นี่มะก่อนะครับ บางพื้นที่จะเรียกมะก่อ บางพื้นที่จะเรียกเกาลัดป่านะครับ หน้าใบจะเขียวมันวาวนะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ เขียวมันวาวปลายแหลม ส่วนหน้าใบนะครับ ส่วนหลังใบนะครับ จะออกสีเทาเข้มนะครับ ย้ำนะครับว่าสีเทาเข้มสวยนะครับ ก้านใบ อยู่ที่หลังใบนะครับ จะออกสีเทาแกมน้ำตาลนะครับ สีสวยครับ บอกเลยว่าสวยงามมาก ใบก่อเป็นใบที่สวยที่สุดนะครับ งั้นผมจะเรียกเป็น <laughs> ชื่อสากลแล้วกันนะครับ คือเกาลัดป่านะครับ ใบเกาลัดป่าจะมีสีสวยงามมากนะครับนี่จะมีขน นุ่มๆนะครับ ใบจะนุ่มนะครับ พูดสังเกตง่ายๆคือใบนุ่มมากนะครับ อืม เนาะ มาดู ก้านใบก้านกิ่งนะครับ ตอนกิ่งอ่อนๆของเขานะครับ จะออกสีเทาเข้มแกมน้ำตาลนะครับ นี่ครับ ออกสีเหลืองๆนะครับ หรือจะว่าสีเหลืองก็ได้นะครับ นี่นะครับ คือปลายก้านนะครับ แถบปลายก้านจะออกสีเหลืองนะครับ ต้นก้านนะครับ มาดูต้นก้าน ต้นก้านจะออกสีเทาเข้มนะครับ ปลายก้านจะออกสีเหลือง ต้นก้านจะสีเทานะครับ ดูความแตกต่างของ ของก้านแต่ละก้านนะครับ ดูความแตกต่างของสีเขานะครับ นี่ครับ มันดูไม่ยากนะครับ นี่ ปลายก้าน นี่ครับ จะไปหายอดจะมีสีเหลือง โคลนก้านจะมีสีเทาเข้มนะครับ แล้วก้านกิ่งใหญ่ๆของเขานะครับ ส่วนกิ่งใหญ่ของเขานะครับ จะออกสีเทานะครับ สีเทาเข้มนะครับ นี่เขาขาวๆ จุดสังเกตนะครับ จะมีจุดขาวนะครับเล็กๆนะครับ นี่คือก้านของต้น เกาลัดป่านะครับ สวยไหมครับนี่สีเทาเข้มสวยงามมากนะครับ มาดูลำต้นเขาทีนี้ นี่ครับส่วนลำต้นนะครับ นี่ครับดูต้นใหญ่ก่อนนะครับนี่ จะประมาณนี้นะครับ ลำต้นของเขานะ ดูไม่ยากนะครับ เกาลัดป่าลำต้นของเขาจะมีอย่างนี้นะครับ เป็นลายด่างขาวแล้วก็มีแกมน้ำตาลนะครับ ด่างขาวแกมน้ำตาลนะครับมันมีตำหนิต้นไม้แต่ละต้นแต่ละสายพันธุ์มันจะมีตำหนิของเขาอยู่นะครับคือลำต้น นะครับ ลำต้นเขาจะเป็นลายๆขาวๆนะครับ มีจุดด่างจุดขาวอย่างนี้นะครับนี่สังเกตดู จะมีจุดด่างจุดขาว นี่นะครับ มาดูกันชัดๆจนถึงข้างบนนะครับ สุดก้านสุดยอดเลยนะครับ แม้แต่ต้นใหญ่ๆของเขาก็เหมือนกันนะครับแต่เปลือกในนะครับเวลาเขาสลัดออกแล้วสลัดเปลือกอันที่เป็นขาวๆนี่นะครับ ถ้าสลัดขาวๆออกเราจะเป็นสีดำมะเมื่อมนะครับ ดำเรียบเลยนะครับนี่นะครับ แต่ส่วนมากลูกเกาลัดป่า ต้นเกาลัดป่าจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะครับไม่สามารถสลัดเกล็ดออกหมดได้นะครับ ไม่สามารถสลัดเปลือกลำต้นนะครับออกหมดได้ ทำให้เราได้สังเกตได้ง่ายนะครับว่ามันเป็นยังไงลักษณะยังไงนะครับ นี่นะครับภาษาอีสานเขาเรียกต้นก่อนะครับ นี่นะครับดูง่ายๆ <laughs> เรามาดูสรรพคุณของเขากันบ้างครับทีนี้ ครับสวยไหมครับ ผมว่าต้นเขาสวยนะครับ ต้นเขามีเอกลักษณ์นะครับต้นของเขามันสวยครับจริงๆผมบอกเลยนี่ ใบก็สวยต้นก็สวย ครับมาดูสรรพคุณของเขากันบ้างนะครับบ้านผมนะครับแถบภาคอีสานจะเรียกมะก่อหินนะครับหรือภาษาไทยเขาก็เรียกมะก่อหินนะครับ แขกทางภาคอื่นเขาจะเรียกเกาลัดป่าหรืออะไรก็ตามนะครับแต่บ้านผมเรียกเกาลัดหินหรือมะก่อหินนะครับ มาดูสรรพคุณของเขานะครับส่วนรากของเขานะครับ รากของเขาสามารถเอาไปต้มนะครับต้มน้ำในน้ำดื่มดื่มนะครับ แก้โรคปัสสาวะขัดนะครับใครที่ปัสสาวะขัดเยี่ยวขัด สามารถนำรากของเขาไปต้มน้ำดื่มได้นะครับ ส่วนผล ครับส่วนผลของเขานะครับเมล็ดของเขาทานได้นะครับให้นำ เมล็ดของเขาไปทุบๆเอาเปียกออกแล้วกินข้างในครับข้างใน จะมีสีขาวนะครับย้ำนะครับว่าจะมีสีขาวนะครับหรือนำไปคั่วนะครับทุบแล้ว นำเมล็ดข้างในไปคั่วแล้วก็มากินรับประทานได้นะครับจะเป็นมันๆนะครับเพราะข้างในเมล็ดของเขามีแป้งจำนวนมากนะครับสำหรับใครที่ต้องการแป้งนะครับ สามารถกินเมล็ดมะก่อหินได้นะครับ มะก่อหินจะมีแป้งนะครับให้คุณค่าทางอาหาร คุณประโยชน์สูงนะครับอย่าลืมนะครับมะก่อหินมีแป้งนะครับ นี่ ครับใบของเขา ส่วนสรรพคุณอื่นๆก็ไม่มีแล้วครับมันมีแค่ นำรากของเขา ไปต้มนะครับ เพื่อขับปัสสาวะได้ครับสำหรับใครที่เยี่ยวขัดๆนะครับ ปัสสาวะขัดและเมล็ดของเขาผลของเขา สามารถกินได้นะครับ ทุบๆแล้วกินข้างในนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับของผม HONGFEI-นะครับ สาระเรื่องพืชนะครับ วันนี้จะขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ มาแนะนำให้รู้ทุกท่านได้รู้จักพืชในภาคอีสานนะครับ ว่ามีชนิดไหนบ้างนะครับ ขอบคุณครับ